สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการโคลนแอปด้วยแอปโคลนนะครับ ตัวนี้เลยนะครับผม ลองเข้าไปในแอปนะครับ ผมจะมาบอกวิธีใช้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ขอย้ำนะครับว่าแอปนี้สามารถโคลนได้เป็นบางแอปเท่านั้นนะครับ อย่างเช่น Line นะครับ แต่ Facebook เนี่ยจะไม่ได้ครับผม Facebook ตัวนี้โคลนไม่ได้ ก็โคลนได้หลายอย่างครับ ดูอย่างนี้ครับ ผมโคลนเสร็จแล้วอย่างเช่น Line นะครับ แต่วันนี้เราจะมาโคลน ตัวนี้นะครับ เรามาดูนะครับว่าในนี้มีอะไรบ้าง เรามาเปลี่ยนเนมกันนะครับ เปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนชื่อ ผมขอพิมพ์ว่า Facebook 555แล้วกันครับผม ตกลง ตัวนี้เป็นพวกเปลี่ยนไอคอนนะครับ ตัวนี้ เปลี่ยนสีของไอคอนนะครับผม แล้วแต่ชอบครับผม ผมเอาแบบนี้แล้วกัน ตกลง พวกนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมันก็ได้นะครับผม ก็กดตรงที่ เครื่องหมายที่ถูกนะครับ ตรงนี้ ได้เลย ก็รอให้มันโคลนแป๊บหนึ่งครับผม รอมันตั้งค่าอีกนิดนึง และถึงหน้านี้นะครับ เราก็กด install ได้เลยนะครับ ขอสแกนแป๊บหนึ่ง ติดตั้งครับ ลองดูว่า จะติดตั้งแล้วใช้ได้ไหมนะครับผม ก็กลับมาแล้วนะครับ และผมก็ได้ล็อกอินเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว เราจะเข้าไปดูกันนะครับว่า ใช้ได้จริงไหม รอแป๊บหนึ่งครับผม เน็ตผมช้า ก็ ใช้ได้นะครับผม สำหรับผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ